สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก๊อฟรถบ้านนะครับ มีรถเข้าไร่เข้าสวนบรรทุกก่อสร้างตอนเดียวนะครับ เอาไปขนผลไม้อะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น TIGER ปี 2001 นะครับ เครื่อง 2.5 นะครับ ตัวนี้เครื่อง 2.5 นะครับ รถสภาพเดิมนะครับ แต่สีสันมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานเข้ามาแล้วครับ มาดูสภาพได้เลยนะครับ นี่จะรีวิวให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ สีนี่ครับฝากระโปรงก็จะมีแตกลายงาหน่อยนะครับ นี่สีจะมีแตกลายงาหน่อยนะครับ แต่รถได้เดิมนะครับรถสวยๆบางๆนะครับ เคลียร์สีมาแค่ช่วงหัวนะครับ ช่วงแก้มนี่นะครับ นี่นะครับ สีก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ยางก็พอใช้ได้อยู่นะครับแม็กของวีโก้ นะครับ แม็กของวีโก้นี่ ฝั่งนี้จะสวยเลยนะครับ นี่สีจะบางๆเลยนี่นะครับ ตั้งแต่ประตูมารถไม่เคยเคลียร์สีนะครับ นี่บางป้องเลยนะครับ นี่นะครับ บางป้องเลยฟังเสียงได้นะครับ นี่นะครับแม็กยางเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับมาดูช่วงท้ายเลยครับผมนี่ ช่วงท้ายก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จะมีรอยแผล สดก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขายตามสภาพครับ นี่ ช่วงท้ายก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีแม็กไลเนอร์นะครับ แม็กไลเนอร์พร้อมบรรทุกเลยนะครับ มีไฟท้ายแตกหน่อยครับ เอาไปเปลี่ยนเอานะครับ แต่รถขับดีเครื่องดีนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้กระบะไม่เคยแค่สีครับ บางป้องเลยนะครับ นี่หายากครับรถบางๆอย่างนี้นะครับ ราคา 79,000 บาทนะครับ ไม่แพงนะครับ นี่ดูแผงข้างครับผม แผงข้างสวยๆเลยนะครับ นี่เบาะก็มีฉีกขาดบ้างนิดหน่อยครับเบาะออกจากห้างมาเลยไม่เคยทำนะครับ แอร์ใช้ได้นะครับ ปกตินะครับ ไมล์วิ่ง 300,000 นะครับ นี่สภาพก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับ นี่พาไปดูห้องเครื่อง นะครับ นี่นะครับ สีประตูปิดดังกึบเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับ ดูคันหน้านะครับ นี่คันหน้าเดิมๆเลยนะครับ นี่ตัวเลขอยู่ครบเลยนะครับ นี่ เนี่ยคันหน้าเดิมๆเลยรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ คันหน้าเดิมๆเลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ ตาโตโยต้าอยู่ครบนะครับ นี่ครับ เครื่องใสๆเลยนะครับสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เปลี่ยนแบตให้ใหม่มานะครับ นี่ครับเปลี่ยนแบตให้ใหม่เลยครับผมแบตเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่ เครื่องสวยๆเลยนะครับ นี่ครับมาดูนี่นะครับไม่มีไอเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องเพราะมากครับคันนี้ สวยๆเลยนะครับ ขอดับเครื่องแป๊บนึงนะครับ รถคันนี้ของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับอยู่ซอยวัดลาดประดุกนะครับผม นี่นะครับรถของเราจอดอยู่ซอยวัดลาดประดุกนะครับ ตัวนี้เอาเลยนะครับราคา 79,000 บาท ใครหาเข้าไร่เข้าสวนนะครับเอาไปบรรทุกนะครับแบตเปลี่ยนให้ใหม่รถหน้าตาเดิมภาษีเต็มนะครับเล่มพร้อมโอนนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากกดติดตามในช่อง YouTube กับรถบ้านด้วยนะครับแล้วก็เพจกับรถบ้านนะครับแล้วก็เฟซสุริยามันใจนะครับโอเคครับสวัสดีครับ